และขอเสียงตบมือต้อนรับน้องๆนะครับโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีโรงเรียนมาตรฐานสากลกับชุดการแสดงแซ่ซ่องศรัทธาบูชาเมืองธรรมอนุบาลอุบลน้อมน้ำงามลำแสงเทียนครับ
แซ่ซ้องศรัทธาบูชาเมืองธรรมอนุบาลอุบลน้อมนำงามล้ำแสงเทียนขอเสียงปรบมือให้กับอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเสมอสร้อยคำรองอุตสาหกำลังเลิศรองอมราบุญมารองอลงการอลงกรโหรายและรองวิมลรัตน์ธีรมาศวณิชค่ะ สำหรับการแสดงนะคะของโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีมีผู้แสดงทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คน มีนักดนตรี ยี่สิบ คนนะคะ ซึ่งเป็นน้องๆนักเรียนอนุบาลนะคะ ตั้งแต่ปฐมวัยจนถึง ประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
รถขบวนของโรงเรียน อนุบาลอุบล เคลื่อนไปจุดแสดงอื่นได้เลยนะครับค่อยๆขยับไปได้เลยครับ
ในส่วนขบวนเทียนพรรษาของโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ขณะนี้ขบวนของผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีกำลังจะเดินทางถ้าท่านประธาน ท่านดรเสมอสร้อยคำผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ทำความเคารพท่านประธานในพิธี ท่านรองอมราบุญมาและท่านรองวิมลลักษณ์ตีรมาศวณิชค่ะ และผู้ที่ ร่วมขบวนนะคะก็กำลังแห่เข้ามานะคะก็เป็นน้องๆนักแสดงจาก โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับสวยงามมากครับ
สำหรับการแสดง
ปีหน้าน้องๆก็จะรำอีกในปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ก็จะนำอีก ใช่แล้วค่ะในการแสดงในชุดนี้นะคะเป็นชื่อชุดว่าแซ่สองศรัทธาบูชาเมืองธรรมอนุบาลอุบลน้อมนำงามล้ำแสงเทียนเป็นการแสดงที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของชาวอุบลราชธานีซึ่งมีวิถีแห่งความสุขการนำองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในด้านศิลปะด้านคุณธรรมจริยธรรมการนับถือพระพุทธศาสนา ปฏิบัติจนก่อให้เกิดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อนุบาลอุบลราชธานีจึงได้ร่วมแรงร่วมใจ อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงาม ถ่ายทอดวิถีแห่งความสุข ผ่านการแสดงในชุดนี้ โดยใช้ทำนองดนตรีและกระบวนท่ารำที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงาม และสนุกสนานตามวิถีชีวิตของชาวอีสานให้อยู่คู่จังหวัดอุบลราชธานีตลอดไป
แซ่ซ้องศรัทธา performance, a tribute to the city of Tama, Ubon Ratchathani Kindergarten. Welcome you all to a beautiful spectacle illuminating by the candlelight.
ขณะที่ความสวยงามนะครับพื้นที่การแสดงจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีบนประลัมพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทรงรักษ์วรภัยนะครับรำสวยงามเช่นเดียวกัน
ก็กำลัง ฟ้อน
รวมทั้งท่านผอทททอุบลท่านสสเปิ้ลนะครับท่านสสสุดารัตน์ด้วยนะครับ
แล้วเราจะได้เห็นสสรำนะคะ
ท่านนายกอบจอุบลนะครับท่านสจโยหลายๆท่านนะครับท่านสสกุยด้วยนะครับ
ค่ะ
มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆเมืองอุบลเฮาโดยเฉพาะยิ่งปีนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกรียงกันตินันครับพี่น้องครับ
มีแต่รอยยิ้มนะคะท่านยิ้มตั้งแต่เช้าและปัจจุบันนี้จนถึงเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังมีความสุขนะคะกับการเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้องครับขบวนการแสดงฟ้อนรำจากน้องๆโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีกำลังจะผ่านไป ขบวนต้นเทียนพรรษาต้นแรก ในปีนี้นะครับพี่น้องสิได้เห็นขบวนต้นเทียนประเภทแกะสลักใหญ่จากวัดธงศรีเมืองครับเตรียมกล้องเตรียมโทรศัพท์มือถือที่มีกล้องมาเก็บภาพได้เลยครับเตรียมไว้เลยครับพี่น้อง
อย่าลืมนะคะแชะและแชร์นะคะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจและที่สำคัญค่ะปีนี้จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสองวันด้วยกันสองวันสองคืนนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสี่แสงค่ะ สวดสวด
สวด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 หมายถึงเสียงตบมือพร้อมเพียงเฮียงหนาครับพี่น้องครับ
Please translate for English สวดสวด
So, so give a big hand. Uh, give a,
Big, big hand for children.
for young kids from Anuban Ubon. They are put on very, very Isan traditional pinky costume.
Yes.
It reflects the The skillful craftsmanship of the local people. And ladies and gentlemen, we cannot wait any longer because the first and the biggest, most reputable name of the Candle Festival, the first and the magnificent candle float from Wat Thung Si Muang is coming. Ladies and gentlemen, welcoming candle from Wat Thung Si Muang.
ขอเสียงตบมือต้อนรับขบวนต้นเทียนพรรษาประเภท แกะสลักขนาดใหญ่ครับจากวัดธงศรีเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ความสวยงามงามอีหลีงามแท้เห็นกับตาแล้วมือนี้ขอเสียงตบมือดังๆครับ
ต้นเทียนวัดทุ่งศรีเมืองนะคะก็เป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะคะความยาวของขบวนต้นเทียนนะคะมีความยาวถึง สิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรนะคะความกว้างของต้นเทียนนะคะสูง สาม เมตร และสูงจากยอดนะคะ ห้า เมตรด้วยกันนี่คือความอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ความอลังการของเทียนพรรษาอุบลราชธานีที่ไหนไม่เหมือนที่นี่ค่ะเป็นการแกะสลักที่ใช้ภูมิปัญญาและใช้ปราชญ์ชาวบ้านเท่านั้นนะคะ
นำทีมโดยนายสร้างวิเชียรผ้าดีนะครับนายสร้างวิสรุตผ้าดี พระคมพรมสุวรรณนายสำลีพุ่มลีนายธนบูรณ์สหายานายณัฐวุฒิผู้ละมุนนายวีรพลโพพรมนายเจษดาภาลานายสาธิตโพไพจิตรนายอมรินทร์สินธจักร ที่ปรึกษาโดยพระเดชพระคุณพระวิโรจน์รัตโนบลเจ้าอาวาสวัดธงศรีเมืองครับสาธุเป็นบุญของพี่น้องเมืองอุบลเฮาเป็นบุญของนักท่องเที่ยวสุขุสุคนครับ
ค่ะซึ่งในการแกะสลักต้นเทียนของวัดทุ่งศรีเมืองนะคะก็ได้จำลองเหตุการณ์สมัยพุทธกาลและหลักธรรมคำสอนปริศนาธรรมนะคะว่าก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ก็ได้มีเหตุการณ์มารผจญเกิดขึ้นกับพระองค์นะคะดังนั้นพุทธประวัติจึงได้กล่าวว่าเมื่อวันเพ็ญเดือนหกก่อนการตรัสรู้ไม่นานนักนะคะขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรทางจิตนะคะก็อยู่ที่ใต้ต้นโพได้ตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่าถ้าเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใดเราจะไม่ยอมลุกขึ้นตราบนั้นแม้ว่าเนื้อและเลือดในกายจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีนี่คือปริศนาธรรม
ครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับนายสร้างที่ห่วมเฮ็ดเทียนต้นนี้นายสร้างสุภกร ไว้สาริกมนะครับนายสร้างทศพลคำคมนายไพ่น้ำเจริญนายราชตะวงพิมลพร้อมกับทีมสร้างอีกครับในชุมชน